Almera นะครับไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าแจ้งเข้าเกียร์ ออกตัวกระตุกนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราทำการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ตอนนี้ทำการติดเครื่องฟอกเกียร์แล้วก็วนน้ำมันเกียร์มาดูนะฮะ น้ำมันเกียร์เป็นโคลนดำปิดเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวดูน้ำมันตอนออกจากเกียร์นะครับ อ่ะสตาร์ทเลยพึ่ง ดำปิดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนและหลังฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ดูว่าน้ำมันอาการของเกียร์ที่กระตุกมาจะหายหรือเปล่ากำลังจะเปลี่ยนกรองเกียร์ตัวนอกนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ชนิดเดียวกับที่ใช้ใน Suzuki Swift แล้วก็ Mirage Attrage นะครับ แต่ว่า Mirage Attrage เนี่ยจะไม่มีตัว วาล์วตัวนี้นะฮะอยู่ด้านข้างนะครับ จะมีเฉพาะใน Almera นะครับ ขันน็อตทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เบอร์สิบหมดเลยนะครับ อ่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอเสื้อตัวนี้ละ ถอดปลั๊กตัวนี้ก่อน ไม่ต้องถอดก็ได้ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกองตัวนอกนะฮะ กองเกียร์ตัวนอกนะครับ ใช้เบอร์สิบขันอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะยากกว่าตัว Nissan March แล้วก็ Mirage Attrage นะครับ ปกติจะไม่มีตัวนี้กัน เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงดัน ตัวนี้มันจะมีล็อกฝั่งตรงนี้นะครับ เราต้องดันขึ้นไปแบบนี้ อ่ะ เสื้อกรองจะหลุดออกมาแล้วนะครับ เสื้อกรองจะหลุดออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีโอลิงเสื้อกรองตัวนี้ สังเกตกรองกระดาษตัวนอกนะฮะ ดูสภาพนะครับ ดำปิดเลย นะฮะ เดี๋ยวเราเอากรองใหม่มาเทียบกัน กรองนอกเกียร์นะครับ ซึ่งปกติจะเปลี่ยนง่าย แต่รุ่นนี้จะเปลี่ยนยากกว่า รุ่นเดียวกันทั่วไปเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะล้างเสื้อกรองก่อนนะครับ สังเกตมันจะมีโคลนในเสื้อกรองนะฮะ เป็นสีดำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะล้างให้ดูมันจะสะอาดขนาดไหน เราไม่ได้ใช้ น้ำมันเบนซินล้างนะครับ จะใช้ น้ำยาล้าง ซึ่งมันจะ เคลียร์คราบพวกนี้ได้ดี แล้วก็แห้งทันทีเลยนะครับ ไม่เกิดสนิมแล้วก็ ไม่เกิดไขนะครับ เห็นไหมเงาวาวเลย เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวมันจะไล่แห้งของมันในตัวนะครับ ขาวสะอาดอันนี้เป็นกองใหม่และกองเก่านะฮะตัวนี้คือกองเก่าสังเกตอุดตันหมดเลยนะครับแล้วก็ดำสนิทเลยนะครับอันนี้เป็นกองใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนบ่อยได้ก็ยิ่งดีนะครับตัวนี้ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบทั่วไปนะฮะถ้า flushing นะครับน้ำมันเกียร์ไม่มีความสกปรกคล้ำดำนะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ อันนี้น้ำมันคาอ่างนะครับเดี๋ยวเราหลังจากถ่ายอ่างออกมาแล้วนะครับดูสีน้ำมันที่อ่าง เราสังเกตแม่เหล็กที่เป็นวงวงสามอันนะครับโดนัทนะฮะโอ้โหผงโลหะจับหมดสามอันเลยนะครับจับเป็นโคนพอกหนานะครับ เหมือนเป็นโดนัทชุบแป้งทอดนะครับอันนี้คือเศษชิ้นส่วนของอะไรฮะโลหะก็คือสายพานเกียร์ที่แตกออกมาส่วนหนึ่งนะครับแตกออกมาเป็นผงเนี้ยนะฮะ ดีว่าไม่ออกมาเป็นชิ้นนะฮะถ้าออกมาเป็นชิ้นก็ งานเข้าเลยนะครับ กองเกียร์นะครับ ระวังหล่นนะครับนี้ โอเคเดี๋ยวจะถอดกองเกียร์ออกมาให้ดูนะฮะสภาพเป็นโคลนเละเลย เดี๋ยวน้ำมันเกียร์หกกระเด็น ถอยกล้องถอยไปนิดนึง น้ำมันมันออกมาไม่หมดแน่นอนครับ ข้างบนนี้เป็นสมองเกียร์นะครับมันก็ทำให้น้ำมันออกมาไม่หมดแล้วก็เป็นพวกลูกทอกนะฮะน้ำมันไม่มีทางออกมาหมดนะฮะเต็มที่จะออกมาการเปิดอ่างนี้จะออกมาอยู่แค่สามลิตรกว่าเท่านั้นเอง อันนี้ชุดวาล์ว body นะครับเป็นโคลนดำหมดเลยเราต้องใช้สเปรย์ฉีดล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไล่ฉีดไปมันก็จะแห้งนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวน้ำยาอะไรตกค้างนะครับ กล้องหลบเลยกล้องหลบเลยโอเค ทีนึง อันนี้เราเช็ดโคลนแม่เหล็กออกก่อนนะครับมันเยอะมาก ดูนะครับ อืมพออะไรเพิ่ม เห็นโคลนสีเทามันหลุดออกมาไหมเพิ่ง
สายน้ำ
กรองตัวใหม่นะครับ กรองในเกียร์นะครับ สังเกตตัวเก่านะฮะ จะมีเศษโลหะเต็มเลยนะครับ จับอยู่ตรงตะแกรงภายในนะครับ อันนี้เราไม่ต้องพลิกอีกด้านขึ้นมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะหก เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวใหม่กันเลยครับ ตอนนี้เราทำการ flushing น้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือน้ำมันเกียร์เข้าไปแทนที่ในระบบครบหมดแล้วนะครับ สังเกตได้จากการเปิดระบบ cycle เนี่ยนะครับ แล้วก็มีการ เนี่ยครับแรงดันของในระบบเกียร์นะฮะ มีการเข้าเกียร์ทุกห้องเกียร์นะครับ สีของน้ำมันเกียร์นะครับ แตกต่างจากตอนแรกก่อนรับบริการซึ่งเป็นสีโคลนดำปิดนะครับ น้ำมันเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองใสนะครับ Approve เอ็น เอส สาม เป็นมาตรฐานสูงสุดของทาง ซี วี ที ของ Nissan นะครับ